ครับ ก็กราบสวัสดีกันเนาะครับ ในตอน เช้าๆเนาะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ ตีห้าเนาะครับ คนทำเกษตรอย่างเฮาก็เป็น อาชีพที่ต้องตื่นแต่เช้าเนาะครับ พอสมควรเนาะครับ เพื่อ การทำงานในช่วงสายมาเนาะครับแดดจะร้อนเนาะครับ วันนี้ก็จะ นี่ครับพาพี่พาน้องมา เก็บแตงเนาะครับ ที่เราปลูกไว้ เป็นรุ่นที่สามแล้วเนาะครับ รุ่นนี้ ก็ สร้างให้รายได้พอสมควรเนาะครับ ก็เก็บขายทุกวันเนาะครับแตงขี้ไก่น้อยเนาะครับ ที่เราปลูกไว้เป็นแตงกวาลูกเล็กๆเนาะครับ พาพี่พาน้องมาเก็บไปเบิ้งมาเบิ้ง กันเนาะครับ ไปเก็บไปพร้อมกันเนาะครับ นะครับ ดูของเขาก็จะประมาณนี้ แถวนี้ก็เพิ่งจะได้เก็บเนาะครับ เก็บไป สามวันแล้วเนาะครับ เก็บไปอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ครับลูกของเขาจะประมาณนี้ครับ แตงขี้ไก่น้อยเนาะครับ แตงกวาเล็กเนาะครับ เขาจะเก็บแต่เช้าเนาะครับ เพื่อ ให้ท่านขายใน ชุมชนของเขาเนาะครับ ครับ เล็กๆนี่เขาก็ยัง บ่เก็บเนาะครับ วิถีของคนเฮ็ดเกษตรนะครับ ตื่นแต่เช้านะครับ อากาศดีๆเนาะครับบ้านนอกของหน้าเฮา เก็บ แตงไปยัง ออกบ่ยังบ่เยอะนะครับ เพราะว่า นี่ครับ เครือก็ยัง บ่ใหญ่บ่ยาวนะครับ ครับเครือก็ เพิ่งจะได้เริ่มต้นเก็บนะครับ ขออนุญาตนะครับ อาจจะมืดไป นิดนึงต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า เป็นช่วงระยะเวลาที่ ยังบ่ทันได้แจ้งนะครับ ครับตรงนี้ก็ยังบ่พอเก็บเนาะครับ ครับ ขี้ไก่น้อยปลูกง่ายเนาะครับ ผลผลิต รวดเร็วเนาะครับ ไป ปลูกไว้ บ่ให้ขาดเนาะครับ ครับปลูกอยู่เรื่อยๆเนาะครับ ปลูกเป็นพันธุ์ ของสอนแดงเนาะครับ หนึ่งซองเนาะครับสองซองเนาะครับ ปลูกที่ครั้งละสองซองครับ สองซอง จะมี ถ้าเขาเก็บขายเนาะครับ จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันบาทเนาะครับ ลงทุนซองละยี่สิบห้าบาทเนาะครับ กับปุ๋ยคอกอีกหนึ่งกระสอบเนาะครับ ลงทุนแค่นั้นเนาะครับการปลูกแตงกวาเล็กเนาะครับนี่ครับ อากาศปีนี้ค่อนข้างจะหนาวเนาะครับ เครือของเขาก็จะบ่ค่อยงามเนาะครับ แต่บ่ยาวเท่าที่ควรเนาะครับ ลูกก็จะสั่นเนาะครับ ครับ พรุ่งนี้เนาะครับยังสิได้เก็บลูกนี้เนาะครับ เป็นการ ลงทุนที่คุ้มค่าสร้างรายได้ให้อีกเนาะครับ ลงทุนแค่ บ่ถึงหนึ่งร้อยบาทเนาะครับ แต่ก็ได้กลับขึ้นมาเป็น ประมาณ หนึ่งพัน บาทเนาะครับ ก็เป็นการพืชที่ นาปลูกเนาะครับ ในนาแล้งที่พื้นที่การทำนาเฮา ว่างเว้นจากการทำนาเนาะครับกับปลูก สร้างรายได้ไปอีกทางนึงเนาะครับ ขออนุญาต เก็บไปเรื่อยๆเนาะครับเดี๋ยวก็จัง มาเบิ่งกันเนาะครับว่าจะได้หน่อยได้หลายปานใดเนาะครับมื้อนี้เป็นการ เพิ่งจะเริ่มเก็บ นะครับเป็นวันที่สามเนาะครับ เดี๋ยว ไปดูกันครับว่า ผลผลิตของเราจะได้มากได้หน่อยแค่ใดกันเนาะครับ หลังจาก เก็บผลผลิตมาแล้วเนาะครับ นี่ครับ ผลิตของเราเนาะครับมะเขือนี่ครับก็ได้ มีมะเขือเนาะครับกับแตงเนาะครับเป็นหลักเนาะครับ ครับ จะมีกุ้งฝอยเนาะครับที่เราดักไปขายเนาะครับ ตัวสวยๆเนาะครับเป็นรายได้อีกทางหนึ่งเนาะครับ ในช่วงหน้าแล้งเนาะครับ มะเขือนี่ก็ ปลูกไว้ ตั้งแต่ก่อนทำนาเนาะครับประมาณยี่สิบต้นเนาะครับก็ได้เก็บขาย ทุกวันเนาะครับ วันละหนึ่งกิโลสองกิโลเนาะครับ รายได้ หลักของเราเนาะครับนี่ครับแตงกวาเนาะครับ ลูกสวยๆเนาะครับกำลังพอกินเนาะครับแตงนี่อย่าเก็บแก่เนาะครับเพราะว่า ชาวบ้านจะบ่ชอบเนาะครับถ้าแก่เขาจะมีรสสมเนาะครับ เก็บอ่อนๆเนาะครับเขาจะหวานเนาะครับหวานกรอบเนาะครับ จะมีนี่ครับถั่วฝักยาวที่รุ่นที่สามเนาะครับที่เขาปลูกไว้เนาะครับ ก็จะเริ่มได้เก็บผลผลิต บ้างเนาะครับ อีกประมาณจัก สองสามวันผลผลิตก็จะออกหลายเนาะครับ นี่ครับ เกษตรกร อย่างเฮาเนาะครับ ในหนาแล้งเฮาก็ หารายได้เนาะครับในช่วงที่ไม่ผลเฮาก็ยัง บ่ได้ผลผลิตเต็มที่เนาะครับ ก็ สำหรับเกษตรกรที่ ทุนบ่เยอะเนาะครับ ก็ค่อยๆทำไปเนาะครับให้เขา เลี้ยงกันเองเนาะครับ เฮาก็ได้มีรายได้จากการ ขายนะครับ พืชระยะสั้นเนาะครับเป็นรายได้ มาซอย ในครอบครัวนะครับ มาใส่ใจในครอบครัวเฮาเนาะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ ท่านใดที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับมื้อนี้ก็ ขอสวัสดีครับ